แรง ศรัทธา แรงใจแห่งความรักชาติ เคารพเทิดทูนสถาบันราชามหากษัตริย์ ขนาดมาทางถนนนะมาตามถนนนี่เข้าเติม น้ำมูกน้ำมันนี่ลูกก็บอกว่าขอได้น้ำมันไอ้พวกไอ้ปั๊มน้ำมันหรือคนที่อยู่แต่นั้นขอทำบุญด้วยขอส่งบุญด้วย ขนาดไหนพี่นานะลูกนะ นี่คือความรักชาติแสดงพลังแห่งความรักชาติศาสนาสถาบัน แต่พวกเราอยู่ดีกินดีนี่ อะไรก็ยุ่งยาก อะไรก็ยาก ในเวลาที่เขามาทุบหัวทุบหัวแล้วมันยุ่งยากไหมล่ะ เพียงแสดงพลังแห่งความรักชาติขึ้นก็ทำไม่ได้ คนในประเทศชาติไทย70 ล้านคนนี่ รวมทั้งพระด้วยนี่ ผู้ที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมีบ้างไหมเหมือนทหารกล้าไหม เห็นจะอยู่ดีกินดีกันเป็นปกติดังที่ลูกเห็น อันนี้สนใจเรื่องของทหารไม่ใช่เรื่องของเรานั่น เห็นแก่ตัวไหมเนาะเรื่องของทหาร เขาก็มีงบมีอะไรของเขาเนี่ย เรานี่ก็หาอยู่หากินของเราไปนั่น นี่คือการเห็นแก่ตัวความแตกแยกสามัคคีเกิด ไม่มีพลังแห่งความรักชาติ ไม่มีพลังแห่งความรักศาสนาสถาบัน นั่นเป็นพลังแห่งเปรตแห่งผีเป็นพลังแห่งความอัปปีที่เกิดขึ้นในใจของบุคคลกลุ่มนี้นี่เลเป็นบุคคลที่ทำลายชาติศาสนาสถาบัน แม้บวชเป็นพระก็เป็นบุคคลที่ทำลายชาติศาสนาสถาบัน หรือก็จะค้านก็ค้านเราไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนั้น นี่เราเป็นพระ แต่เราก็เป็นคนในประเทศชาติไทยนะลูกนะ แม้เราจะบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นไม่อยากมายุ่งกับประเทศชาติบ้านเมืองแต่ประเทศชาติบ้านเมืองเป็นแบบนี้ล่ะเราจะเพิกเฉยได้เหรอ นั่น จะสามารถหาจะสามารถมีเวลาเดินจงกรมนั่งภาวนาได้เหรือถ้าไม่มีประเทศชาติไทยที่เป็นชาวพุทธอยู่ถึง 90% แต่ประเทศอื่นล่ะ เป็นชาวพุทธไหมล่ะเป็นชาวเปรตชาวผีชาวนรกมหาอเวจีร่วมกัน ชาวพุทธที่แท้ก็อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น ชาวพุทธที่แท้เกิดขึ้นที่ธรรมที่วินัย นั่นพระต้องทรงธรรมทรงวินัยที่จะเป็นชาวพุทธที่แท้ ไม่ขุดดินดาหญ้าไม่พาของเขียวไม่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมถ้าจำเป็นต้องรับตามธรรมตามวินัย เวลาพูดยกธรรมยกวินัยเป็นใหญ่เคารพพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้พอมีบ้างไหมล่ะ เห็นแต่พระองค์สังฆราชกับพระเถรานุเถระไม่กี่รูปเท่านั้น อีกพวกเราก็มีแต่กระจอกก้องก้อยโกโลโกโสก็เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นี่นะ พอประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เฉย สนใจใจดีกว่าแต่ไอ้กลัวแต่ไม่ได้กลัวแต่ไม่ดี นี่เพราะสิ่งกับปีมันเกิดขึ้นที่ใจเป็นอย่างนั้นไปเห็นไหมล่ะ เป็นสภาพของทหารเขาอยู่ยังไงไหมล่ะ ฐาน